เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอ้โหห่างหายกันไปนานมากและผมกลับมาแล้วฮะเพราะงั้นไม่ต้องห่วงสำหรับใครที่รอนายโดดเดี่ยวภาคสามอยู่แต่ก็ขอแอบบอกไว้นิดนึงว่านายโดดเดี่ยวภาคสามเนี่ยจริงๆมันลงคลิปเต็มไปแล้วแต่มันอยู่ในสมาชิกเพราะงั้นใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆดูยาวๆเลยกดสมัครสมาชิกได้เพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้นแต่สำหรับคนที่เป็นสายฟรีไม่ต้องห่วงครับคุณได้ดูเหมือนกันแต่อาจจะต้องรอนิดนึงเพราะผมจะลงเป็น part ๆให้โอเคนะไม่ต้องน้อยใจไปนะเพราะผมทำให้ทั้งคนดูสายฟรีแล้วก็คนดูสายสมาชิกได้ดูพร้อมกันเลยเพราะว่ากว่าคลิปหนึ่งจะเสร็จก็โอ้โหไอ้เหี้ยนานชิบหายเลยกว่ากูจะตัดเสร็จแต่ละคลิปนั่นแหละไม่ต้องน้อยใจกันไปนะว่าแบบเออสมาชิกได้ดูก่อนได้ดูคลิปเต็มอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงยังไงสายฟรีก็ได้ดูแค่ต้องรอเวลานิดนึงเหมือนเรารอดูเมลรายสัปดาห์แหละเอาง่ายๆเออโอเคพูดพร่ำทำเพลงมาแต่นาทีแล้วเอาเป็นว่าใครที่อยากดูคลิปนายโดดเดี่ยวภาคสามก็ไปดูคลิปนี้กันได้เลยเปิดมาจากตอนนี้แล้วหัวหน้าห้องบ่นพระเอกยับเลยว่าพวกมึงมาทำอะไรกันที่นี่วะฮะแล้วถามว่าเหล่าสาวๆรู้ได้ยังไงว่าพระเอกอยู่ที่นี่อ๋อน้อง stalker บอกมาโอ้โหชิบหายแหมอีหนูเดี๋ยวกูไม่เลี้ยงขนมเลยนี่ไม่นานนะหัวหน้าห้องก็เรียกให้ทั้งสามคนมายืนตรงเคารพธงชาติอยู่ตรงนี้และดูสภาพพวกมันสามคนยืนโอ้โหไอ้เหี้ยจ่อยเป็นหมาเลยมึงโอ้โหไอ้เหี้ยอำนาจผู้หญิงนี่มันน่ากลัวจริงๆหัวหน้าห้องก็ถามเลยพวกนายรู้ใช่ไหมว่าทำไมพวกนายถึงมาอยู่ตรงนี้ในใจพระเอกตอนนี้คือกูหนีตอนนี้เลยได้ปะกระโดดออกนอกหน้าต่างตรงไหนก็ได้กูขอหนีเหอะตรงเนี้ยในระหว่างนั้นหัวหน้าห้องก็ถามเลยว่าพวกนายตรงใจจะปิดบังอะไรพวกเราไว้หรือเปล่า แล้วถ้าคุณถามว่าของแค่นี้พระเอกหนีได้ไหมมันหนีได้อยู่แล้วชิวๆแต่ดูสภาพเพื่อนมันจับเสื้อพระเอกไว้โอ้โหกูหนียังไงอะพวกมึงไม่ให้กูหนีเลยนะเนี่ยแล้วประเด็นไม่ได้จับคนเดียวแม่งจับทั้งคู่เลยสองข้างโอ้โหไม่ให้กูหนีจริงๆแหละพระเอกก็คิดในใจเอาละกูเตรียมตัวรับกรรมกูสวดมนต์รอเลยดีกว่าแต่หัวหน้าห้องก็พูดขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นตัวของพวกเราก็จะช่วยตัวของพวกนายทดสอบ dungeon ปลอมแห่งนี้เหมือนกันอ้าวงงกูก็งงเหมือนกันทำไมมึงอะไรนะเมื่อกี้ขอขอฟังอีกรอบหนึ่งอ่ะดูปากหัวหน้าห้องชัดๆนะคะกูจะช่วยมึงทดสอบ dungeon ของมึงนะไอ้ผัวไอโอตากไอ้นักกีฬาก็บอกนี่มึงจะบ้าเหรอ dungeon ปลอมอันตรายจะตายห่ามึงจะมาช่วยพวกกูยังไงแต่หัวหน้าห้องก็บอกว่าก็พวกนายทำอะไรสนุกสนุกแล้วไม่บอกพวกเราอ่ะตัวของพวกเราก็โกรธเดเพราะงั้นให้พวกเราช่วยเธอนะพระเอกก็ถามเมคช่วยอีกรอบว่าพวกเธอจะเอาจริงๆเหรอเพราะข้างในนั้นมันอันตรายขอยืมมุกพี่เบมาเล่นนิดนึงนะแต่หัวหน้าห้องเราก็จับมือพระเอกอย่างอ่อนโยนแล้วส่งสายตาแล้วบอกว่าได้โปรดเธอนะให้พวกเราได้ทดสอบเธอเพราะงั้นได้ใช่ไหมคะผัวขาโอ้โหเจอออร่าน่ารักน่ารักแบบนี้เป็นกูนี่กูก็ยอมและพอมาที่ด้านหลังเมียน้อยอย่างแองเจลิก้าก็บอกว่าอยากจะช่วยด้วยเหมือนกันโอ้โหสภาพพวกมึงทั้งเมียหลวงเมียน้อยเลยทีนี้พระเอกเราจะปฏิเสธก็ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่พวกเธอเลยละกันพอเริ่มเปิดเครื่องเท่านั้นแหละกับดักก็เริ่มทำงานพวกผู้หญิงก็เตรียมพร้อมซัดกันแล้วเรียบร้อยพระเอกก็บอกกับทุกคนเลยว่าใน dungeon น่ะมีแต่กับดักมากมายนะเพราะงั้นพวกเธออย่าคิดว่ามันเป็นสวนสนุกล่ะระวังตัวกันเอาไว้ด้วยไม่ถึงสามหน้ากระดาษฮะทั้งสี่คนกำลังพุ่งเข้าไปแล้วดูหน้าพระเอกมันโอ้โห พวกมึงทำเหี้ยอะไรกับกับดักกูเนี่ย และดูสภาพกับดักพระเอกที่ทำมา โอ้โหแหลกสลายไม่เหลือชิ้นดี ถ้ามึงจะทุบกันขนาดนี้อะนะ นี่มันกับดักที่พวกกูช่วยกันคิดค้นแทบตาย แต่พวกมึงทุบมันเป็นของเล่นเลยไอชิบหาย พระเอกกูงงเลยนี่พวกมึงไปฟาร์มเวลกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยหัวหน้าห้องมีการกลับมาถามเยาะเย้ยด้วยนะว่าอ๋อพวกนี้เนี่ยมันซับซ้อนอยู่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกนะตัวเอง เพราะงั้นเกาคิดว่า dungeon ปลอมอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรพวกมึงเลยก็ได้ แต่ล้อเล่นล้อเล่นมันก็ช่วยได้อยู่แหละ <laughs> แหม เก่งขึ้นมาเลยนะนะ กูไม่ได้หมายถึงฝีมือ กูหมายถึงปากไอ้ชิบหายพระเอกก็คิดในใจเลยที่หัวหน้าห้องโกรธกูเนี่ยก็เป็นเพราะตัวของพวกเธอเป็นห่วงเราใช่ไหมแล้วก็เพราะว่าเธอคงจะรู้ด้วยว่า dungeon ที่เราสร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะปกป้องตัวของโอมุย แม่ให้ตายสิความคิดคุณภรรเมียเนี่ยมันเอาชนะไม่ได้จริง ๆ เลยอะพระเอกก็มาปรึกษากับเพื่อนเลยกูว่านะ เราต้องเติมอะไรนิดๆหน่อยๆกูว่าเราเติม เอ เค กับปืนอาก้าไปดีไหมเพื่อนเฮ้ยกูว่า เอ เค กับอาก้าไม่พอไว้ใส่ อาร์ พี จี ลงไปเลยมึงแล้วก็ยัดระเบิดเข้าไปด้วยอีกนิดนึงกูว่าพอเหอะอีกนิดนึงมันกลายเป็นสงครามโลกแล้วไอ้เหี้ยมึงมากันทั้งคลังอาวุธเลยมั้งเนี่ยแล้วตัวของพระเอกหลังจากประชุมกับเพื่อนเสร็จก็เรียกตัวของหน้าห้องแล้วก็บอกว่าเออตัวของฉันมีเรื่องอยากให้เธอช่วยหน่อยอ่ะแต่ว่าหน้าไกลขนาดนี้มึงจูบกันเลยไหมจิบายแล้วพอตัวของหน้าห้องมาหาฮารุกะถึงห้องนอนตัวเธอก็คิดว่าตัวของเขาอยากให้เราทำอะไรกันนะหรือว่าตัวของเราจะได้อยู่กับฮารุกะสองต่อสองเขาจะทำอะไรเราหรือเปล่าเนี่ยแต่ไม่ได้ไม่ได้เราต้องตั้งสติแล้วก็ปล่อยตัวไปตามสบายใจเฉิบแต่พอเปิดห้องเข้ามาโอ้โหเมียน้อยอยู่ในห้องด้วยไอชิบหายมึงแซนด์วิชปะเนี่ยล้อเล่นเขาหยอกก็หมายถึงว่าเขาทำแซนด์วิชกินกันไงอะไรอย่างเงี้ยเออก็อร่อยดีอะไรของมึงเนี่ยหัวหน้าห้องก็เขินเลยนี่นี่ตัวเข้ามาเองเจลิก้ามาด้วยเหรอเนี่ยนี่เราคิดอะไรไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอพระเอกกูก็ถามเลยเออนี่ตัวเธอเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่ากินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าเฮ้อหัวหน้าห้องบอกเออเปล่าหรอกกูไม่ได้แดกอะไรผิดสำแดงมากูแค่คิดอะไรไปไกลเฉยๆแล้วตัวของพระเอกก็บอกว่างั้นถ้ามากันครบแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวของฉันอยากจะให้พวกเธอดู skill ใหม่นิดนึงและ skill นั้นก็คือการเล่นแร่แปรธาตุตัวของพระเอกเราก็ปั้นปั้นปั้นออกมาแล้วมันก็กลายเป็นเสื้อผ้าสุดแสนจะวิเศษพระเอกก็บอกว่าแค่นี้เนี่ยน่าจะใช้ได้นะเพราะวัสดุจากการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยมันสร้างขึ้นมาจาก dungeon ปลอมเพราะงั้นแล้วฉันเลยอยากจะให้พวกเธอลองเสื้อผ้าที่ตัวของฉันใส่หน่อยจะได้ตรวจสอบว่าคุณภาพมันโอเคหรือเปล่านะเพราะถ้าเกิดคุณภาพมันโอเค กระบวนการผลิตเนี่ยมันก็จะสามารถผลิตให้คนในเมืองได้อะไรอย่างนั้นไม่ทันไรตัวของหัวหน้าห้องก็ใส่เสื้อผ้าซะแล้วโอ้โหเร็วจัดหัวหน้าห้องก็บอกก็มันน่ารักอะเขาก็เลยอยากจะรีบใจอะตัวเองแล้วพอลองออกมาชุดแรกเป็นชุดสไตล์ผู้ใหญ่กูบอกเลยว่ากูชอบมากโอ้โหโคตรสวยและต่อไปก็จะเป็นสไตล์ชิวๆออกแนวแก่นๆหน่อยโอ้โหน่ารักมากไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็น่ารักไปหมดแล้วมาดูสีหน้าตอนคอมเมนต์ชุดผู้ใหญ่ก็โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วมาดูชุดแก่นๆโอ้โหดูดีมากเลยค่ะตัวเองอ่ะชุดต่อไปก็จะเป็นชุดน้องหมวยโอ้โหต้องบอกเลยว่าชุดนี้นี่มันโอ้โห เห็นแล้วมันเขินกูบอกเลยว่ากูเห็นชุดนี้แล้วมีบางอย่างกำลังพังอาจแต่นั่นไม่ใช่โลชุดต่อไปก็จะเป็นชุดเซรามูนเดี๋ยวนะเรื่องนี้มีเซรามูนได้ไงวะ what the fuck ต้องบอกเลย reaction พระเอกตอนเห็นชุดน้องหมวยนี่คือแบบโคตรดีเลยครับพี่และต่อไปตัวพระเอกเราเนี่ยก็จะให้น้องแองเจลิก้าลองแต่งชุดดูบ้างแล้วพอแต่งออกมาก็จะเป็นสไตล์สาวน่ารักฟุ้งฟิงกุ้งกิ้งมากบอกเลยว่าน่ารักมากเลยนะลุคเนี้ยแล้วพอไปดูลุคสาวแก้วก็คือแบบโอ้โห ผมชอบมากลุคเนี้ยก็คือแบบสุดๆยกนิ้วไว้เลยเห็นลุคนี้แล้วมันพังงาดอีกรอบนึงเลยมึงต้องบอกเลย reaction พระเอกตอนเห็นชุดสาวแก้วนี่คือแบบโอ้โหสุดยอดมาอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น sport girl หรือว่าเป็นชุดแบบว่าผู้หญิงออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีอยู่นะแต่ที่ดีกว่านั้นผมบอกเลยว่าก็คือชุด bunny girl วันนี้คือแบบโอ้โห โอ้โห สุดยอดบอกเลย part นี้ service เต็มๆพอลองชุดกันเสร็จพระเอกก็ถามเลยว่าโตมาเธอคิดยังไงครั้งแรกที่ฉันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่าน่ากังวลสุดๆไปเลยอะแต่หัวหน้าห้องก็บอกกับพระเอกเราไปเลยว่าชุดที่นายสร้างขึ้นมาเนี่ยมันยอดเยี่ยมและน่ารักทุกชิ้นเลยอะต้องบอกเลยว่าถ้าเอาไปขายร้านยี่สิบบาทเนี่ยขายดีแน่นอนหัวหน้าห้องก็ชมเลยว่าการออกแบบของนายเนี่ยมันใช้ได้แล้วก็ใส่สบายมากและเอาจริงมันแตกต่างกับร้านเสื้อผ้าทั่วเมืองมากเลยนะรู้เปล่าพอพระเอกได้ฟังแบบนั้นต่อเขาก็มีกำลังใจและอยากจะทำมันขึ้นมาอีกต้องบอกเลยว่าแรงใจพระเอกตอนนี้นี่คือมาเต็มแต่พระเอกเราก็บอกกับหัวหน้าห้องว่าเออโปรเจกต์นี้มันอยู่ในการทดลองนะอย่าเพิ่งบอกใครนะจ๊ะหัวหน้าห้องก็รับปากว่าจะไม่บอกใครนะแต่ก็เตือนฮารุกะไปว่า sense ของผู้หญิงน่ะมันน่ากลัวยิ่งกว่า skill ค้นหาของมึงอีกนะรู้เปล่าและดูพวกผู้หญิงเปิดประตูเข้ามาโอ้โหมึงมาได้ยังไงเนี่ยพวกผู้หญิงก็บอกว่าอ๋อพอดีได้กลิ่นหอมๆมาจากที่นี่ก็เลยนึกว่ามีอะไรหรือเปล่าก็เลยเดินตามมาแล้วพอมาดูก็เจอเสื้อผ้ามากมายเลยตัวของพวกเธอก็เลยขอให้ฮารุกะเนี่ยทำให้กับตัวของพวกเธอบ้างฮารุกะก็บอกได้แน่นอนแต่พวกเธอต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะเพราะงั้นเอาตัวมายอก <laughs> และหลังจากนั้นตัวของฮารุกะก็เริ่มสร้างของจนดึกจนดื่นและก็ได้รู้ตัวว่าวัสดุกูไม่พอนี่หว่าตัดภาพมาที่พ่อของน้องมาเรียหน่อยดีกว่าในตอนนี้เนี่ยสายส่งข่าวก็ได้มาหาตัวของเขาแล้วต้องบอกเลยว่าตัวของคนส่งสารก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นน้องนักสืบของเรานั่นเองและที่เธอมาหาท่านเจ้าเมืองเนี่ยก็เพื่อมาส่งข้อมูลและบอกแผนที่ตัวของฮารุกะจะสร้างนั่นก็คือแผนสำหรับการเปลี่ยนโอมุยให้กลายเป็นเมืองใหม่แล้วพอดูแผนไปดูแผนมาก็โอ้โหสุดยอดเจ้านี่นี่มันคิดหรือมองเห็นอนาคตเหรอวะคืองี้มาผมจะสรุปให้สั้นๆคือตัวของพระเอกเราเนี่ยใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศที่ภูเขาและป่ามันล้อมรอบใช่ไหมให้ตัวของโอมุยเนี่ยอยู่ตรงกลางนั้นเพื่อที่จะแบบว่าทั้งหมดเนี่ยมีป้อมปราการล้อมรอบเลยและยิ่งพระเอกเราสร้าง dungeon ปลอมขึ้นมาปิดทางเขาออกเมืองนี่ยิ่งแบบโอ้โหปลอดภัยขึ้นไปอีกเพราะงั้นแผนที่จะต้องทำตอนนี้ก็คือสร้างป้อมปราการทิศเหนือกับใต้แค่นั้นก็พอและจบและยิ่งไปกว่านั้นพระเอกเรายังคาดการณ์ด้วยนะว่าตัวของศัตรูที่จะมาเนี่ยก็ต้องเข้าทางนี้เหมือนกันตัวของเจ้าเมืองนี่แบบกูอยากจะถามจริงว่าตัวของเขาเนี่ยวางแผนถึงขั้นไหนวะเนี่ยและที่สำคัญนะไอเด็กหนุ่มคนนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำแต่ทำไมถึงได้ห่วงเมืองของเราขนาดนี้นะ ทางฝั่งหัวหน้าห้องตอนนี้ก็จะมาหาฮารุกะแต่เจอน้องแองเจลิก้าก็เลยทักทายไปนิดนึงแต่แองเจลิก้าก็บอกมึงเงียบนิดนึงนะเพราะว่าตัวของฮารุกะน่ะกำลังหลับอยู่ยังไงล่ะแล้วพอแอบมองเข้าไปในห้องโอ้โหมึงนอนจมกองเสื้อผ้าเลยชิบหายนี่มึงทุ่มทุนสร้างเกินไปหรือเปล่าเนี่ยพระเอกส่วนทางฝั่งของเจ้าเมืองเนี่ยก็สัญญาว่าจะตอบแทนตัวของฮารุกะแน่นอนและก่อนน้องนักสืบจะไปเจ้าเมืองก็ถามกับตัวของน้องไปว่าตัวของเธอน่ะพร้อมที่จะช่วยตัวของเมืองนารุกิไปพร้อมกับโอมุยหรือเปล่าภาพเนี่ยก็จะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นิดนึงในตอนที่ตัวของพระเอกเราวานให้ตัวของน้องนักสืบไปส่งข่าวนิดนึงแล้วตัวของเขาเนี่ยก็ได้ให้ขนมตัวของน้องไปด้วยน้องก็งงเลยเออไหนตอนแรกมึงบอกจะไม่เลี้ยงขนมกูแล้วไงแต่พระเอกเราก็บอกกูโกหกมึงเฉยๆเพราะถ้าเกิดกูไม่พูดแบบนั้นตัวของมึงก็จะบุกเข้าไปในที่ที่อันตรายนะสิเพราะงั้นจากนี้ไปไม่เพียงแค่ช่วยนาโรกินะตัวของเธอต้องช่วยโอมุยด้วยเข้าใจหรือเปล่าล่ะจ๊ะเมียจ๋าไม่ใช่เข้าใจหรือเปล่าล่ะจ๊ะน้องจ๋าซึ่งตัวของเธอก็ตอบท่านหลอดไปเลยว่าเชื่อใจฉันได้เลยเพราะถ้ามีของหวานให้ฉันแล้วก็ฉันทำให้หมดแหละเอ้าอีหนูนี่มันคือเด็กที่โดนล่อด้วยขนมนี่หว่าเดี๋ยวกูอุ้มขึ้นรถตู้แม่งเลยนี่พอวันต่อมาพระเอกเราตื่นขึ้นมาเท่านั้นแหละเฮ้ยนี่กูอยู่ไหนเนี่ยอ้าวนี่มัน dungeon นี่หว่ากูตื่นมาอยู่นี่ได้ไงซึ่งทุกคนเนี่ยก็คิดเอาไว้แล้วแหละว่าพระเอกเราไม่รู้ตัวแน่นอนถ้าเกิดมึงตื่นขึ้นมาอยู่ในนี้นะหัวหน้าห้องก็เลยบอกกับพระเอกไปว่าอ๋อตอนที่พวกเรากำลังคุยกันว่าจะลง dungeon ตัวของนายก็บอกว่าอยากจะมาช่วยแต่พอดีตอนนั้นนายกำลังหลับและตัวของนายก็เดินตามพวกเรามาจนถึงที่นี่แหละพระเอกก็งงว่าทำไมกูไม่เห็นรู้สึกตัวเลยวะน้องโนตงก็บอกว่านี่รู้ไหมขนาดตัวของพวกเธอโดนตัวไหนขนาดนั้นยังไม่รู้สึกตัวเลยนะรู้เปล่าพระเอกก็งงใครจับตัวกูวะเอ้าไม่รู้หรอก็หัวหน้าห้องไงตัวของเธอจับตัวนายแบบแน่นชิดสนิทกายเลยนะพระเอกกูคิดลึกเลยนี่กูโดนหัวหน้าห้องลักหลับเหรอเฮ้ยเฮียกูเสียสิงพอหัวหน้าห้องได้ยินแบบนั้นหน้าแดงเขินตัวบิดตัวเบี้ยวเลยมึงพระเอกเราก็ถามเลยที่ตัวของเธอทำอะไรกับฉันเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรมึงมึงคิดไปเองกูเป็นผู้หญิงค่ะอีดอกพระเอกก็ถามสวนไปเธอโกหกใช่ไหมเนี่ยแล้วเธอจะหน้าแดงทำไมเล่าและยิ่งไปกว่านั้นนะทำไมแองเจลิก้าหน้าแดงวะประเด็นคือหน้าแดงทั้งคู่แบบนี้กูว่ามีลับลมคมในชัวร์ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่พระเอกเรากำลังหลับเนี่ยทั้งคู่ก็คอยพยุงตัวของพระเอกเราเอาไว้นะนะในเวลานั้นน้องผมดำคนนี้เนี่ยก็เลยบอกว่าวิธีการเดียวที่จะปลุกเขาได้ในเวลานี้ก็คือการจูบนั่นเองเพราะงั้นแล้วทั้งสองคนน่ะไปจูบตัวของเขาซะเหล่าบรรดาคิวปิดหรือว่าเพื่อนๆกามเทศของเราเนี่ยก็ผลักทั้งคู่แล้วก็ไปจูบตัวของพระเอกเราคู่เลยทีนี้มึงโอ้โหกูว่าแล้วแซนด์วิชชัวร์ๆต้องบอกเลยว่าจูบนี้นี่คือทั้งคู่ก็โอ้โหเขินกันไปตัวบิดตัวเบี้ยวเลยมึงซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ปล่อยให้พระเอกงงต่อไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วพอลงมาที่ dungeon ชั้น ห้าสิบ ตัวพระเอกเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนอกจากอ่านหนังสือและเดินเล่นไปเรื่อยๆ แต่มันก็น่าแปลกนะที่ dungeon แห่งนี้เนี่ยมีห้องลับมากมาย แต่กูไม่เห็นเจอ monster อะไรเลย ตัวของหัวหน้าห้องก็บอกว่าเออก็ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอบอสที่นี่เนี่ยน่าจะอ่อนแอนะ แต่ในจังหวะนั้นตัวของพระเอกเราก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง ซึ่งตัวของพระเอกเราก็บอกว่าบอสน่ะน่าจะอยู่ทางนั้นนะ และในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็เตรียมตัวสู้บอสแล้ว พระเอกเราก็ลุ้นเลยว่าบอสมันจะออกมาเป็นตัวแบบไหนวะ แล้วพอบอสปรากฏตัวออกมามันก็คือสลามตัวน้อยๆน่ารักตัวนี้ฮะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเป็นตัวสลามตัวเล็กแค่เนี้ยนะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าสีหน้าของผมตอนรู้ว่าไอ้สลามมันคือบอสเนี่ยมันเป็นยังไงก็ดูหน้าพระเอกเอาละกันไอ้ชิบหายกูถามจริงเหอะขนาดพระเอกยังสงสัยว่าไอ้สลามตัวนี้มันจะเป็นบอสจริงๆเหรอวะหน้าทางแม่งโคตรอ่อนแอเลย ซึ่งเหล่าบรรดาสาวๆเนี่ยก็เตรียมการจะเชือดไอ้บอสตัวนี้ละทางพระเอกเราก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกถ้าให้พวกสาวๆจัดการแล้วกันกูขอไปอ่านหนังสือเงียบๆดีกว่า ในจังหวะนั้นสาวๆก็กำลังพุ่งเข้าไปจะฟันตัวของสลามแต่ตัวของมันก็กลับบินหนีไปได้ แต่ต่อให้บินเร็วแค่ไหนแองเจลิก้าของเราเนี่ยก็สามารถฟันมันได้ตัวเธอก็ฟันเข้าไปแต่ตัวมันก็กางโล่ออกมา รับการโจมตีของแองเจลิก้าเอาไปได้ พระเอกที่ได้เห็นเหตุการณ์ก็งงเลยว่าเจ้านี่นี่มันคือศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดที่เคยเจอมาเลยนะเนี่ย และบอส dungeon นี้ก็คือจักรพรรดิสลาม โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับนายโดดเดี่ยวในภาคที่ สาม ตอนที่ หนึ่ง ก็คือเอาง่ายๆซีรีส์นี้เนี่ยคุณได้ดูแบบทุกอาทิตย์แน่ๆแหละไม่ต้องห่วง แล้วถ้าใครอยากจะดูคลิปเต็มๆเนี่ยก็สามารถสมัคร member ได้เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น แล้วสำหรับคนที่อยากรู้ว่าสมัครยังไงครับพี่ก็กดเข้าไปที่หน้าช่องใช่ไหมมันจะมีคำว่าสมัครสมาชิกอยู่กดเข้าไปที่ตรงนั้นแล้วก็กดสมัครได้เลย ก็กดสมัครทำตามขั้นตอนการชำระเงินที่มันจะให้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็กดสมัครได้เลยเป็นปกติ แล้วถ้าคุณสมัครสมาชิกแล้วคุณจะไม่ได้เพียงแค่ดูคลิปเต็มเท่านั้นคุณจะสามารถได้ยศใน Discord และสามารถเอานกตัวน้อยๆของผมที่ยังไม่ผัดขนเป็นสีส้มเนี่ยไปเลี้ยงจนกว่าตัวของมันจะผัดขนได้ รวมถึงคลิป Exclusive อย่างเช่นรีวิวห้องนอนห้องทำงานของผมอะไรอย่างนี้ในสมาชิกใน member ผมก็จะลงเอาไว้ให้ในนั้นเหมือนกัน เพราะงั้นผมอยากจะเชิญชวนทุกคนมาเข้าบ้านนกส้มของผมโอเคนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้มากๆเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์กันด้วยเพราะถ้าถึง หนึ่งพัน ไลค์ปุ๊บคลิปต่อไปมาเร็วแน่นอน แล้วถ้าใครที่ชอบผมมากๆ ก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราเวลาลงคลิปใหม่นะครับผม โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปนอนก่อน see you แล้วเจอกันในคลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็รอลุ้นกันได้เลย ไปแล้วครับผม good night ฝันดีจ้า
In paradise, yeah, I kinda like it. In paralyzed, yeah, why can't I see your face? You feel the same way, why don't you say my name? Yeah, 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 yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paralyzed, yeah, why can't I see your face? You feel the same way, why don't you come?